มีกบอยู่ตัวหนึ่งนะคะ มันนั่งอยู่ที่กำแพงวัดทุกเช้ามันจะมองพระออกไปบิณฑบาตตั้งแต่เช้า พอพระกลับมาก็มีอาหารมาฉันอย่างมากมาย มีคนถวายภัตตาหารให้ทุกวันเลย มันจึงนึกว่า โอ้ยอยากเป็นพระว่ะ มีคนถวายอาหารให้เยอะแยะเลย แต่เมื่อพระฉันเสร็จแล้วก็นำอาหารให้กับเด็กวัดกินต่อ เด็กวัดกินกันอย่างอร่อยอร่อยสบายจิตเลย กบจึงเปลี่ยนใจ โอ๊ย เป็นเด็กวัดดีกว่า ไม่ต้องออกไปบิณฑบาต แถมตื่นสายได้ด้วย
แต่หลังจากที่เด็กวัดกินเสร็จแล้วก็โกยอาหารใส่ให้หมาวัดกิน แล้วก็ไปช่วยกันล้างจาน เฮ้ย เป็นหมาวัดดีกว่าเด็กวัดอีก ไม่ต้องล้างจาน กินสบายสบายเลย กบจึงคิดในใจ เอ้ย ไม่เป็นเด็กวัดละ เป็นหมาวัดดีกว่า
พอหมาวัดกินข้าวเสร็จก็แยกย้ายไปเฝ้าบริเวณหน้าวัด คอยเห่าคนแปลกหน้าที่เข้ามาในวัด แล้วมันก็นั่งดูต่อมีฝูงแมลงวัน มาตอมมาแทะมากินอาหารต่อจากหมาวัด เฮ้ย แมลงวันสบายกว่าหมาวัดอีก กินเฉยๆไม่ต้องทำอะไร อยากเป็นแมลงวันว่ะ ระหว่างที่มันคิดว่ามันอยากจะเป็นแมลงวัน ก็มีแมลงวันมาเกาะที่จมูกของมัน แล้วมันก็ทำการแลบลิ้นแผลบเดียวแมลงวันก็เข้าไปอยู่ในท้องเป็นที่เรียบร้อย อ้าว แมลงวันก็โดนกินง่ายๆนี่หว่า หลังจากที่ฟุ้งซ่านมานาน กบจึงคิดได้ว่า เออ เป็นตัวของเรานี่แหละดีที่สุดแล้ว เพราะแมงวันขนาดสบายๆยังไง ยังโดนเรากินง่ายๆเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะ การมีชีวิตที่ดีย่อมมาจากการรู้จักตนเอง ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเจอกันเรื่องหน้าค่ะ